คลิปนี้ผมจะดัน mastery ผลมังกรหรือว่าเวลผลปีศาจเนื่องจากตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่าผลมังกรมันตื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจึงต้องรีบฟาร์มเก็บเวลผลมังกรเพื่อที่จะไปโลก2ให้ได้ครับ ผมจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับแค่ฟาร์มอย่างเดียวก็ 8-9 ชั่วโมงเกือบ 10 นั่งตัดอีกเป็นวันเพราะฉะนั้นคลิปนี้มันแน่นอนครับไม่อยาก spoil แล้วไปรับชมก็ได้เลยครับกับผลมังกร and ดาบโยรุใน 24 ชั่วโมง in the Blox Fruits ร้านไซออนบริการกด game pass Blox Fruits สูงสุดถึง 13 rate บริการกดผลปีศาจถาวรและยังมีบริการเติม Robux VIP Server rate 8เอาเป็นว่ากดได้ทุกอย่างในเกม Roblox เสื้อผ้าหน้าผมกางเกงรองเท้าดาบคู่ปีกนกเรือรถถังชุดเสือโกโก้ใส่แล้วดูหรูหราหมาหอนและยังมีบริการ gift ของอะไรต่างๆอีกมากมาย บริการดีตอบไวเอาใจลูกค้าร้านเปิดทุกวัน9โมงยัน3ทุ่มและยังมีเครดิตไร้โกงไร้เกรียนใครสนใจลิงก์ผมจะปักไว้ด้านล่างนะครับเปิดมาผมก็ได้ทำการเดินทางไปที่เกาะมนุษย์เงือกเพื่อที่ผมจะฟาร์มต่อครับเพราะตอนนั้นผมเล่นผลมังกรแล้วมาเกาะนี้มันฟาร์มยากเกินไปครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนผลปีศาจเพื่อที่ผมจะได้ฟาร์มเกาะมนุษย์เงือกโดยเฉพาะครับเพราะว่าเกาะนี้มันมีโซโลเกอยู่ครับเป็นพวกใช้ดาบสามเล่มแถมมันยังปล่อยคลื่นดาบได้อีกทำให้ผมต้องเปลี่ยนไปเล่นผลน้ำแข็งชั่วคราวครับหลังจากที่ผมกินผลน้ำแข็งเข้าไปด้วยความที่มันเป็นผลปีศาจระดับผลเรือเอกอย่างคุซันก็แน่นอนแหละครับว่ามันเป็นสายโลเกียทำให้ monster พวกนี้มันตีผมไม่เข้าครับผมก็เลยฟาร์มง่ายๆสบายๆหน่อยหลังจากที่ผมปวดหัวกับแก๊งพวกนี้มาตั้งนานผมใช้ดาบน้ำแข็งในการฟาร์ม monster ครับแต่ด้วยความที่แต่ก่อนผมเล่นผลมังกรผมก็เลยต้องอัพ stack ดาบด้วยแล้วก็อัพ stack ผลปีศาจครับดังนั้นผมจึงต้องใช้ดาบโยรุฟาร์มคู่กับน้ำแข็งไปเลยเพราะว่าอย่างน้อยดาบโยรุของผมมันก็เป็นพลังเทพทูครับมันก็เลยไม่แปลกครับที่ดาบโยรุของผมจะตีแรงกว่าดาบน้ำแข็งผมฟาร์มไปสักพักผมก็เปิด skill ช่อง2ของผลน้ำแข็งได้แล้วครับผมก็เลยต้องขอลองใช้ดูสักหน่อย มันก็ดีอยู่แหละครับแต่ก็ไม่เหมาะสมกับการใช้ skill นี้ในการฟาร์มจริงๆเพราะว่า monster พวกนี้แค่เดินมาโดนมันก็กระเด็นไกลลอยเป็นวาแล้วครับกว่ามันจะกลับมารวมกันอีกทีก็ต้องใช้เวลาสักพักผมเลยคิดว่าจะไม่ใช้ skill 2ของผลน้ำแข็งในการฟาร์มจะดีกว่าครับถึงมันจะเป็นผลฟาร์มอันดับ3ของ Blox Fruits ก็เถอะอันนี้ผมจัดอันดับเอาเองนะครับอันดับ2ผมให้แสงอันดับ1ผมให้พระหรือใครคิดว่ามันจะมีผลที่ฟาร์มดีกว่านี้ตึงกว่านี้ก็แนะนำผมได้ครับผมฟาร์มไปสักพักด้วยพลังคูณ2ผมก็เวลครบ450นะครับผมก็เลยลองเปิด Blox Fruits แล้วก็เชื่อใจเกมดูอีกสักครั้งตอนนี้ดูเหมือนเกมมันจะรักผมขึ้นมาหน่อยๆแล้วครับผมมาจนถึงเกาะแห่งท้องฟ้าแล้วก็วิ่งขึ้นมาตามทางเกาะครับโดย patch เดิมหรือว่าอัปเดตเก่านั้นเกมมันยังไม่มีสะพานให้เล่นสบายขนาดนี้ครับใครที่ไม่มีผลบินได้ก็จะปีนขึ้นมาถึงโอ้โหแทบขาดใจ ผมทำการปีนไต่ตามทางขึ้นมาครับผมเดินบวกกับท่าโซครับแต่ก็ต้องเล็งให้ดีๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดโซผิดแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนแน่นอนได้ไปปีนใหม่กันเลยทีเดียวเอ้าพี่ทำไมถึงรู้ล่ะครับก็พี่พลาดมาหลายครั้งแล้วครับน้อง แล้วผมก็ขึ้นมาจนถึงเกาะแห่งท้องฟ้าครับผมทำการ save เกิดไว้ด้านนอกก่อนครับจริงๆแล้วผมต้องเข้าไปฟาร์มด้านในแต่ว่ามันไม่มีสะพานเหมือนทางที่ผมขึ้นมาถ้าจะไปฝั่งนู้นต้องบินอย่างเดียวครับหรือไม่ก็ต้องใช้ sky jump ด้วยความที่ผมไม่มีผลปีศาจบินได้ผมก็เลยต้องใช้ sky jump ในการเดินทางครับแล้วถ้าเกิดผมหมดพลังกลางทางมีหัวร้อนกันแน่นอนครับผมก็ได้ทำการ save เกิดไว้เพื่อความชัวร์และความสบายใจครับผมใช้ sky jump กระโดดดึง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 ขึ้นไปจนถึงครับตอนแรกผมคิดว่าตัวเองจะพลาดแล้วก็ทำไม่ได้ครับแต่ผมก็ทำได้ดีจนไม่อยากจะเชื่อฝีมือตัวเองหลังจากมาถึงผมก็พังข้าวของตามเคยครับ มันต้องใช้ skill ในการเปิดประตู ผมก็เลยจัดให้ตามคำขอของเกมไป ก่อนที่ผมจะเข้าไป save เกิดด้านในแล้วก็ทำการโชว์ฮาคิครับว่าหลังจากที่ผมใช้ดาบโยรุฟาร์มมาตั้งแต่เวล1พลังฮาคิเกาะของผมไปถึงไหนแล้ว ก็ปรากฏว่ามานาเกือบครบทั้งตัวเหลือแค่ขา ผมก็เลยขึ้นสู้ออกมารับ quest ฟาร์มด้านนอกครับด้วยผลน้ำแข็ง ผมฟาร์มไปแค่สักพักก็เปิดช่อง ulti ของผลน้ำแข็งได้แล้วครับหรือเลเวลครบ100ของผลปีศาจนั่นเอง ผมก็เลยต้องขอลองใช้ skill ดูนิดหน่อยครับว่าเป็นไงไหวไหม ก็ยังถือว่าใช้ได้ครับสำหรับผลน้ำแข็ง เพราะว่ามันแช่แข็งศัตรูไว้ชั่วคราว ดังนั้นเราจะได้เปรียบมากครับในการ PVP แต่ว่าผมมีผลมังกรอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ค่อยได้สนใจอะไรมาก ผมฟาร์มไปสักพักก็มีคนมาเยี่ยมครับ ผมพยายามเอาดาบโยรุตีเขา แต่ปรากฏว่าเขาเล่นผลโลเกีย ผมก็เลยทำการสั่งสอนโดยการเปิดฮาคิตบเขา ปรากฏว่าผมตีเขาทีเดียวเที่ยวนรกเลยครับ หลังจากที่ผมฟาร์มไปสักพักผมก็เซ็งๆเบื่อๆครับ ก็เลยออกมาซื้อเรือลำโตด้านล่างเกาะว่าจะไปหาอะไรทำบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าพี่ซื้อเรืออะไรตั้งใหญ่ตั้งแพงนั่งคนเดียว ผมก็อยากจะบอกทุกคนว่านั่นน่ะสิผมซื้อมาทำไมครับเนี่ย ผมแค่จะดูราคาเฉยๆครับ แต่มือผมดันลั่นเฉยเลย ผมก็เลยได้แต่ภาวนาในใจให้มันเร็วคุ้มกับราคา ผมได้ทำการออกเดินเรือสักพัก ก็ปรากฏว่าเรือผมมันไม่วิ่งครับ ตอนแรกผมคิดว่าเรือผมเป็นอะไรหรือเปล่า แต่เอาไปมาเน็ตผมกากเฉยเลย ผมนั่งสมาธิรอสักพัก เน็ตของผมก็กลับมาเรือก็วิ่งได้อีกครั้งครับ หลังจากนั้นผมก็มุ่งตรงมาที่เกาะกลางเลยครับ รอบนี้ผมจะทำดาบโยรุ V2 หลังจากที่มีคนเม้นบอกว่าพี่ทำไมไม่ทำดาบโยรุ V2 ล่ะครับพี่เออน้องเองไม่รู้อะไรซะแล้ว แต่พี่รู้นะพี่ทำตั้งนานแล้ว เอาล่ะหลังจากที่ผมรู้ว่ามันทำได้ ผมก็เปิดดูตาม Google ทันทีครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่มาบอก แล้วผมก็ทำตามคำขอของทุกคนครับ ขอมุ่งตรงมาที่บ้านสีครีมหลังคาสีเขียวประตูสีเหลือง ศิลปะจริง ๆ ผมได้ทำการเดินทางเข้ามาด้านในครับ แล้วก็ดูซ้ายดูขวา แล้วก็เห็นโปสเตอร์อะไรไม่รู้ครับติดเต็มไปหมด แล้วผมก็ทำการรับ quest กับตาลุงคนนี้ครับเขาพิมพ์อะไรไม่รู้เรื่องครับ อ่านออกแค่คำเดียวก็คือคำว่า oh my god หลังจากที่ผมรับ quest เสร็จผมก็เลยจะเดินออกไปด้านนอกแล้วครับ แต่ก็มีตัวดึงน่าสงสัยครับด้วยความที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านอยู่แล้ว ผมก็เลยต้องขอลองดูสักหน่อยครับว่ามันมีอะไร ปรากฏว่ามันเป็นตัวปรับระดับฮาคิครับ ถ้าหากผมกดระดับ1ผมก็จะเห็นแค่แขนตัวเอง แต่ผมไม่ชอบครับ ผมก็เลยต้องปรับระดับ 5 ให้มันกลับมาดำทั้งตัว แต่หัวใจผมสีชมพูเจี๊ยบ หลังจากนั้นผมก็ได้เริ่มออกเดินทางต่อเลยครับ ผมรู้สึกว่าเรือและเกาะของผมมันใหญ่แล้วก็น่ารำคาญเกินไปครับ ผมก็เลยทำการขโมยเรือของคนอื่นมาแทนซะเลย แต่มันก็ไม่ทันใจผมซะเลยครับ ผมจึงตัดสินใจครับ วิ่งแล้วก็ใช้ท่าแดนเอาเองดีกว่า ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันเร็วกว่ากันไหม แต่รู้สึกว่ามันน่าจะไวกว่าเดิมอยู่ ผมวิ่งไปจนถึงเกาะน้ำแข็ง แล้วก็เจอคอกหมาครับ ใช่เปล่าวะ ผมก็คิดว่าน่าจะใช่อยู่ คนคงจะไม่อยู่หรอกมั้งครับที่แบบนี้ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการรับ quest แล้วมันก็พูดอะไรไม่รู้ครับบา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 ผมก็ไม่ได้อ่านครับ แล้วก็ทำการมาทำลายข้าวของครับ ผมพังประตูของเกาะหิมะเข้ามาเลยครับ แล้วผมก็เจอจดหมาย หลังจากที่ผมเข้าไปอ่านเสร็จบอทมันก็เขียนว่า LOL หรือมีความหมายคล้ายกับคำว่า 555 ที่แปลว่าขำนั่นเองครับ อันนี้สาระนะครับ เอาไปใช้จริงได้เลยเผื่อใครไม่รู้ แล้วผมก็ได้ทำการเดินทางไปที่เกาะแห่งท้องฟ้าครับ ตอนแรกผมไปพังประตูที่เกาะแห่งท้องฟ้าครับ แต่ว่าเป็นเกาะเกาะหนึ่งที่มันติดอยู่กับเกาะท้องฟ้า เพราะว่ามันแยกกัน2อัน ผมก็พังไปแล้วพังไปอีก มันก็ไม่ออกสักที สรุปผมก็ได้ตรัสรู้ครับว่า ผมไปผิดเกาะ ผมก็เลยมาท้องฟ้าเกาะหนึ่งที่มันอยู่ใกล้ๆกันครับแล้วผมก็มาถูกที่จนได้ครับผมพังประตูเข้าไปแล้วก็ไปเอาจดหมายหลังจากนั้นผมก็เดินทางมาต่อที่สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับเพราะเราต้องไปจบ quest ที่เกาะกลางผมวิ่งมาจนถึงเกาะเลยครับแล้วผมก็ทำการหาประตูสักพักหนึ่งเพราะมันทำเอาซะเนียนมากครับคนยิ่งตามไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วด้วยครับผมก็เลยทำการหาจนเจอแล้วก็ฟาร์มมันทิ้งครับก่อนที่ผมจะเข้าไปดูข้างในต่อมันก็ไม่รู้ครับว่าจะแปะอะไรไว้เยอะแยะครับแต่ด้วยพลังดาบโยรุของผมกับผมที่เป็นคนบ้าพลังอยู่แล้วผมก็เลยนัวเนียเลยครับฟันไม่ยั้งสุดท้ายเกมก็น่าจะยอมใจผมผมก็เลยได้เจอจดหมายฉบับสุดท้ายครับผมวิ่งแว้นหน้าตั้งมาเพื่อที่จะจบเคสนี้ครับด้วยการไปคุยกับตาลุงที่ผมรับ quest ไว้ตอนแรกแต่ถ้าว่าสมองของผมก็โชว์อภินิหารครับขนาดนี้ผมยังลืมเลยครับว่าผมรับ quest กับคนไหนไปอย่าถามเลยครับว่าจะจำทางได้ไหมหลังจากที่จบ quest แล้วผมก็ได้ดาบโยรุ V2 มาก็ทำภาษาเด็กเหือของใหม่อะครับผมก็เลยต้องขอลองพลังดาบดูโดยมันเพิ่มลูกเล่นเข้ามาที่ท่าแรกครับมันทำให้ท่าแรกผมไกลกว่าเดิมและเมื่อเรากดค้างเราก็ยังสามารถ warp ไปกับดาบได้ด้วยครับส่วนท่าที่2ก็ดูเหมือนจะแรงขึ้นกว้างขึ้นไกลขึ้นครับสมกับค่าเสียเวลาในการเดินทางไปแต่ละเกาะจริงๆก่อนที่ผมจะกลับมารับ quest ฟาร์มที่เกาะแห่งท้องฟ้าครับผมตี monster ฟาร์มพวกด้านนอกไปอย่างนั้นเรื่อยๆครับจนผมเลเวลครบ 475ผมก็เลยทำการเข้ามารับ quest ฟาร์มด้านในแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยครับทีนี้แล้วเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็มาถึงครับผมเดินทางจะกลับไปที่เกาะเกิดหรือว่าเกาะเลเวล1เพื่อที่จะไปผลมังกรของผมคืนเพราะแต่เดิมแล้วผมจะใช้ผลน้ำแข็งฟาร์มก็ถึงเกาะมนุษย์เงือกเท่านั้นแต่ผมก็ใช้คุ้มลากยาวซะไปจนถึงเกาะท้องฟ้าเลยครับผมจึงคิดว่าได้เวลาหวนคืนสู่มังกร แต่ระหว่างทางผมก็ได้เจอคนเล่นผลมังกรครับเขาพยายามจะปล่อย skill มังกรใส่ผมแต่ผมปิด PVP ไว้ทำให้เขาไม่ได้แดกผมด้วยความที่เขาเห็นผมแต่งตัวเป็นไคโดหรอมั้งครับเขาเลยอยากเห็นว่าผมตึงหรือเปล่าแต่ด้วยความที่ผมยังไม่มีผลมังกรตอนนี้ผมเลยไม่มีอารมณ์ที่จะสู้เขาก่อนที่เขาจะเปิดผลมังกรแอคผมหนึ่งทีเหมือนลอยสุดท้ายผมก็ได้เดินทางไปรับผลมังกรถาวรของผมคืนก็ต้องขอบอกขอร้องขออ้อนวอนจริงๆนะครับตอนนี้ผมเล่นผลมังกรลากยาวไปเกือบ10ชั่วโมงแล้วแต่ว่าคลิปนี้เราจะได้เห็นแค่การหวนคืนสู่ผลมังกรเท่านั้นการฟาร์มของจริงจะเริ่มต้นต่อจากคลิปหน้าครับส่วนคลิปหน้าจะลงพรุ่งนี้นะจ๊ะแต่จะไม่ spoil ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู EP 1 EP 2 EP 3 ก็สามารถไปดูได้ที่ขวามือตัว i หรือไม่ผมก็จะปักหมุดไว้ด้านล่างตัวคอมเมนต์ให้นะครับหลังจากที่ผมได้ผลมังกรคืนผมก็คิดว่าจะกลับไปฟาร์มเรื่อยๆนั่นแหละครับแต่ว่ามันฟาร์มยากเกินไปครับผมก็เลยนั่งคิดพินิจการกระทำนั่งสมาธิคิดว่าผมจะเอาผลมังกรฟาร์มยังไงให้ง่ายครับก่อนที่ผมจะเริ่มฉลาดขึ้นสักนิดวิ่งไม่คิดชีวิตไปซื้อฮาคิราชันมาเป็นกรเลยเว้ยแต่ว่าก๊อตบัตรซบไม่ยอมขายผมเชยเลยเอ้ยไม่ใช่ก๊อตบัตรซบนี่หว่าก๊อตอุซบไม่ยอมขายผมเชยเลยเพราะว่าผมไม่มีตังค์ผมก็เลยต้องกลับมาทนทรมานฟาร์มผลมังกรด้วยดาบโยรุต่อผมใช้ดาบโยรุตี monster ทีละตัวเพื่อที่ให้มันรวมกันเป็นก้อนแล้วผมก็ใช้ skill ดาบปล่อยใส่พวกมันไปเรื่อยๆครับพอมันก็จะตายแล้วผมก็จะเปิด skill ท่าเอาผลมังกรใส่มันเพื่อที่ผมจะได้เก็บเวล mastery ครับแล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลเป็นอย่างดีครับผมฟาร์มของผมไปเรื่อยๆอยู่ดีๆก็มีคนมาเยี่ยมครับแล้วเขาก็ยืนดูของอยู่จังหวะที่เขาหันหลังให้ผมนั่นแหละช่องว่างผมใส่เขาด้านหลังครับจนเขาไม่มีจังหวะได้สวนผมเลยเขาพยายามจะบินหนีผมไปครับแต่ปรากฏว่าเขาบินออกนอกโลกแล้วก็หายไปเลยครับ <laughs> ก่อนที่ผมจะกลับมานั่งฟังของผมต่อเอาละครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามผมอยู่ที่ประมาณ 35,000 sub แล้วนะครับผมขาดอีก 15,000 นะครับเราก็จะ 50,000 sub กันแล้วนะครับผมใครที่ไม่กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปเนาะส่วนใครที่อยากให้ผมเล่นผลอะไรทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนกิจกรรมที่ผมบอกว่าถ้าเกิดครบ 30,000 sub ผมจะไลฟ์แจกของอันนี้ยังไม่ลืมนะครับแต่ว่ารอเขามาติดเน็ตให้ผมก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมใช้ Wi-Fi ของพี่ชายผมอยู่มันก็เลยช้านิดนึงก็เลยไลฟ์ไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดไลฟ์ได้ก็จะมาแจกกันแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบโยรุแล้วก็อาจจะมีแจกเรือแล้วก็ผลปีศาจนิดหน่อยแต่ว่าขอบอกก่อนว่าไม่ได้แจกเยอะนะครับก็แจกตามกิจกรรมแต่ว่าไม่ได้แจกเยอะใครที่อยากได้ก็ติดตามกันไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์วันไหนเดี๋ยวบอกอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผลมังกรจุกรู
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายทาแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
แป้งโยคี